สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง สมาร์ทโฟน 9 นิ้ว ติดรถใน Honda CR-V G3 ฟังไม่ผิดนะครับที่ผมพูดว่าสมาร์ทโฟน 9 นิ้ว ไม่ใช่ตัว Android 9 นิ้ว ข้อแนะนำสำหรับ การ ซื้อ ตัว สมาร์ทโฟน 9 นิ้วติดรถตัวนี้นะครับ เราจะต้องดูอะไรกันบ้าง นะครับ อยากจะแนะนำ ว่าสิ่งที่ควรมีและสำคัญนะครับ ก่อนอื่นเลย เรามาดูที่ตัวสเปคของตัวเครื่องนะครับ สเปคของตัวเครื่อง นะครับ อย่างน้อย ตัวนี้ ต้องเป็น แรม 2 ROM อาจจะ 16 หรือ 32 ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็น ROM 2 แรม 32 นะครับ เข้าไปที่ตัว ตั้งค่า นะครับ ดูที่ตัว ระบบกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Android 10 นะครับ เราดูที่ตัวแรม นะครับ แรมขอให้เป็น 2 นะครับ อย่างน้อย แล้วก็ ROM 32 Android เวอร์ชัน จะเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ถ้าซื้อ เป็นไปได้ควรให้เป็นตัว Android 10 นะครับ เพราะมันจะได้อัปเดตตัวอะไรได้เยอะกว่านะครับ นี่ก็คือเป็นสเปคเบื้องต้นที่ควรดู ส่วน สิ่งอื่น ที่ ต้องมี นะครับ 1จะเป็นตัว TDMS ตัวนี้จะเป็นตัว เช็คลมยางอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีแอปของมัน แล้วก็จะมี จุกเซ็นเซอร์ที่ล้อทั้ง4ด้านนะครับ เมื่อเราเข้าไป ตรงนี้ มันจะแจ้งออนไลน์นะครับ เป็นแบบเรียลไทม์เลย ว่าแต่ละล้อ ลมยาง เท่าไหร่ อุณหภูมิในลมยางเท่าไหร่ ตัวนี้เราสามารถ ตั้งค่าได้นะครับ และก็จะมีแจ้งเตือน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดแอปค้างไว้ แต่ถ้า มีปัญหาที่เราได้แล้วหนึ่งมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาดังหน้าจอที่ระบุนะครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ ขับรถ บ่อยๆ ใช้รถบ่อยๆนะครับจะได้ไม่ต้อง พะว้าพะวงเรื่อง ปริมาณลมยางในล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปคอยแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะครับ แอปต่อไป ที่จะแนะนำ จะเป็นตัว กล้อง หน้ารถ นะครับตัวนี้ ก็คือจะต่อกับตัว USB ของ ตัวรถเลยนะครับ แล้วก็จะแสดงผลขึ้นมา ที่หน้าจอ ของ รถนะครับ โดยที่กล้อง ก็ มีหลายรุ่นนะครับแล้วแต่เราจะซื้อมา เป็นรุ่นไหน นะครับ มันก็จะบันทึกตัว วิดีโอไว้ ให้เราเลยนะครับ สำหรับท่านที่ ชอบดู แอปเกี่ยวกับ เครื่องยนต์การทำงานของเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ นะครับ ก็จะเป็น แอปนี้ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เราต้องต่อ ตัว OB2 นะครับ ODB2 นะครับ ที่ตัวรถก่อนมันจะถึงจะใช้งานได้นะครับ มันก็จะมี อ่านค่า การทำงานของรถ ให้เรานะครับ ตัวนี้เราต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ มันก็จะแสดงผลมาที่หน้าจอ นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่ง ที่ ทำงานได้ ก็คือ Picture in Picture ก็คือ รูปภาพซ้อนรูปภาพ นะครับ จะสาธิต แอป ให้ดูนะครับ อันนี้สมมติว่าเราเปิดที่ ตัว กล้องนะครับเปิดอีกแอปหนึ่ง อาจจะเปิดแอป สมมติเปิดไลน์นะครับ Picture in Picture จะทำงานก็คือ เป็นภาพ ซ้อน นะครับ นี่คือเป็นภาพซ้อน ขึ้นมาเป็นจอเล็กๆนะครับ อันนี้สามารถเลื่อนได้ ครับ อยากให้ไปอยู่ตรงไหน นี่คือ ฟังก์ชัน Picture in Picture นะครับ ส่วนฟังก์ชันแบ่งหน้าจอ ก็สามารถทำได้นะครับ อยู่นี่นะครับ แบ่งหน้าจอเป็น2หน้าจอ อันนี้ คุณสมบัติของ Android สามารถทำได้ นะครับ ตอนนี้ มาหน้าจอเหมือนเดิม และที่ผมกล่าวเมื่อข้างต้นว่าตัวนี้คือ สมาร์ทโฟน 9 นิ้ว ติดรถ เพราะสามารถ รับสัญญาณ 4G ได้ โดยสามารถใส่ซิมได้ นะครับ มีโปรแกรม รับ SMS หรือ โทรเข้าโทรออกได้ นะครับ ก็คือ สามารถโทร จากนี่ได้ ไม่เกี่ยวกับโทรบลูทูธนะครับอันนี้โทรจากตัวมันเอง นะครับ ขึ้นอยู่กับซิมของเรานะครับ นี่คือโปรแกรมโทรเข้าโทรออก เดี๋ยวจะลองเอาโทรศัพท์มานะครับจะลองโทรเข้ามานะครับ นะครับ ก็จะมีเสียงเข้ามา ในการใช้งาน นี่คือฟังก์ชันโทรเข้าโทรออกนะครับ ก็จะมี message สามารถรับ message ได้ ในตัวของมันเองนะครับ ครับ message ก็จะมี อันนี้ผมใช้เป็นซิมของ TOT แบบเหมาเน็ตรายปีนะครับ ก็จะมี message แจ้งเข้ามา ก็คือ แจ้งให้ หมายถึงยอดเงินเราไม่พอถ้าเราจะโทรออกนะครับ แต่อันนี้ผมใช้สำหรับ ไว้เล่นเน็ตในรถนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีนะครับเป็นเน็ตรายปี เหมาจ่าย1ปี 1,000 กว่าบาทหรือ 2,000 กว่าบาทของทุกค่ายมีหมดนะครับลองหาดู นะครับ นี่คือโปรแกรม สิ่งหนึ่งที่อยากให้มีก็คือโปรแกรม นำทางนะครับ โปรแกรมนำทางก็ มีหลายโปรแกรมแล้วแต่เราจะ ไปโหลดมานะครับ ไซกิทอมทอม ไอโกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นโปรแกรมที่ ไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตมันก็จะ บอก ข้อมูลการจราจรแบบออนไลน์ให้ เช่นในภาพนะครับ ว่า ตรงไหนรถติดรถอะไรพวกนี้นะครับ นี่มันก็จะบอก นะครับเป็นสีแดง แต่ถ้าเราไม่ต่อเน็ตมันก็ใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ควรมี ไว้ นะครับ ส่วนท่านที่ซื้อมา แล้วไม่มี ข้อมูลแผนที่ ประเทศไทยนะครับเพราะแผนที่ประเทศไทยเป็นลิขสิทธิ์ ต้องไปโหลดเพิ่มนะครับ ยกเว้นว่าไปซื้อ ตามร้านเขาอาจจะลง โปรแกรมของแผนที่ประเทศไทยมาให้ นะครับแต่ถ้าเราไปซื้อมาตามเว็บขายของออนไลน์เอง ตัวจอตัวนี้นะครับเราต้องหาโหลดแผนที่มาเองนะครับ จะไม่มีแผนที่ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือ โปรแกรมและการใช้งานคร่าวๆนะครับ ฟังวิทยุฟังเพลง อะไร ได้หมด ได้ทุกอย่างนะครับ แล้วแต่นะครับ
สุขเมาสาวนอนอาทิตย์ทอนจันลาละสุขเมาสาวนอนอาทิตย์
เป็นเพลง
ร้อยวันพันปีรักไม่ดีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอและใครที่เมื่อคราวโบกมืออำลา
สำหรับตัวจอก็จะมี สาย USB ให้เราไว้สำหรับ เสียบ USB 2 เส้นนะครับโดยทั่วไป ผมก็จะเอาตัว USB ไว้ ตรงบริเวณนี้ นะครับ เพื่อต่อเข้ากับ Handy Drive หรือ Flash Drive อะไรก็แล้วแต่ ไปดูหนังฟังเพลง จากข้อมูลภายนอก นะครับ นี่คือฟังก์ชัน ที่ควรมี ส่วนฟังก์ชันที่ต้องใช้งานได้ โดยทั่วไปก็คือ ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับอันนี้ ทั่วไป มันต้องใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า จอ มาตรฐานโดยทั่วไป ก็ใช้ได้ จอที่ติดมาใหม่ก็ต้องใช้ได้ นะครับ หรือแม้กระทั่ง นะครับ กล้องมองหลัง นะครับ มันกล้องมองหลังนะครับ ก็ต้องใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ